นี
ใช้กระทง่ใบตองค่ะ
ใช่ใช่ กลัวปะครับ
ค่ะ
โควิดกลัวไหม
กลัวสิคะ
เหรอ
แต่ก็ต้องหากินอ่ะ
รายได้ช่วงนี้ลดปะครับ
ลดค่ะ
เหรอ
ลดเยอะเลยครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ค่ะ
แต่ต้องสู้เนาะ
ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆครับ ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตี 5ถึง9 โมงค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆครับโบราณครับ ครับ อันนี้ผสมเองทุกวันเหรอครับ
ค่ะทุกวันค่ะ
เต็มหม้อปะครับ
ไม่เต็มดีอะค่ะ
เหรอ ตอนนี้จะหยอดใหม่ อันนี้เป็นสูตรโบราณนะครับ จะใส่ผักชี
ต้นหอมค่ะ
ต้นหอมต้นหอมพูดผิดต้นหอม ไปเรื่อยผมนี่แหละครับต้นหอมข้าวโพด สมัยก่อนมีแต่ต้นหอมนะครับ
ใช่ใช่ สูตรเขาอ่ะไอ้ข้าวโพดนี่จะมีแต่พวกวัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะที่กิน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่คนแก่ไม่ใช่คนแก่คนรุ่นเก่าชอบกิน
อ่า
ต้นหอม
ต้นหอม
คนรุ่นใหม่ก็จะแดปไปเรื่อย
อ่า
ครับเพื่อนๆครับ โบราณนะฮะ อันนี้เป็นหน้ากะทิ
อันนี้เป็นหน้ากะทิค่ะ
ข้างหน้าจะหวานกว่า
ค่ะ
น่าทานมากน่าทานมาก แล้วก็ปิดฝาใช้เวลานานป่ะครับ
5 นาที
5 นาทีได้กินแล้ว นี่ครับ ชีวิตก็ต้องดำเนินกันต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ขายทุกวันป่ะครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเหรอ น่าทานด้วยเนี่ย นี่บ้านๆเลยครับเพื่อนๆครับ
อันนี้เป็นสูตร
20 บาทเอง
อันนี้เป็นสูตรโบราณค่ะ
สูตรโบราณเนาะ
สูตรโบราณแท้ๆเลยค่ะ
ครับ แม่ค้าก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ นี่ครับ <laughs> ร้อนๆนะครับเพื่อนๆครับ
อันนี้ของเราลดโลกร้อนด้วยนะคะ
ถึงจะมีโควิดก็ต้องสู้กันต่อนะครับทำมาหากินนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ยอดครับ